ปวดตัวนี้เนี่ยไว้ให้อ้อมีเลอจอเดเดเดมอมาไม่ตะแหละ โอ้พวดอดูนะ เลย เห็นแล้วจอเร็ว จอเลยแฮมานี่รอคอร์เบะได้ไหม มันด้วยหรอ มันนี่รอคอ
มันเราขอเบ้นะ
โอ้รอคอด้วยโอ้ยยี่มันเนาะ
เราขอป่ะมันกล้าคือร่างกาย เบ้หัวข้าว
ปลาออนไลน์
นะ
นะ
我来，那五百一的呗，么了吧？
อืมมาแล้วจอเลย มาแล้วจอเลย มาแล้วเอาไว้บัวน่ะ ฮะ
มา เดี๋ยวมือเอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเบียร์ยาพี่เด้อ
จอดื้อๆเดี๋ยวมือไหน
เดี๋ยวเราตะลุนใหญ่
อืมแต่ละมุขเลยเนาะ
เขาดู เขาตัวเป็นเท่ป่ะ
เริ่มถั่วอย่างไหน
เป็นหม้อ
เริ่มถั่วอย่างตะเกียบคีดา
ดู
我的那那么不是这，主要老这。
มีเลยไหมพี่เลย
มีอะไรกล้าจะนั่น
เออ
มีไม่ได้มือบุญของข้า เดี๋ยวมือมันนอนร้อนเนี่ยว่า
โอ้ยชา
น้ำร้อนเนาะลุงใหญ่เนาะ
อืมเอาไปอย่าง
วีดาไม่วิ่งอ้อยป่ะ แล้ววิ่งอ้อล่ะ
อืม
หมูยังไม่เจอ เอาบุญเอาไป
แฮปเปอร์อาร์กับดอลลี่
เขาลูกก็ดอนเนี่ยใช่
เออ ว่าเดี๋ยวอ้อมมีเมนูวิดีโอว่าเดี๋ยวเลยป่ะ
ว่า
เอาไม่ไปแล้ว
โอ้ยบอลละ
อ๋อมีนี่เด้อ เราแบ๊เหรอเนี่ยเราเราเอาไปเยอะ
แต่อย่าบ้าเลยมั้งว่าบ้าโชว์จังนั่นน่ะ พ่อครัว
นี่กูลาดไปอย่างนี้
เอาไป โอ้จีรอเลยแล้วเราไป
เดี๋ยวถือไอ้น้องถือไอ้เด้อข้าวชี
เนี่ยเดี๋ยวเอาว่าจอดเลยหมอหัวเต้าดอลี่
เพราะว่าเพราะอะไร
แต่นักข่าวให้ทำข่าวดอดูมันเนาะ คาเมราเลยเลย
เดี๋ยวว่าจีดี ที่แต่ว่าจีดีที่แต่ครอบรถอ่ะบ้านดูได้กว่าพ่อจีดี ที่แต่เล็กๆชาบูตอนนานบลาบลาเออน่ะเลือดเลยอย่าเลือดเลยด้านมัน
เปิดร้านดันพอจะดูก็เรากูพี่ยาเลย
คากี
เปิดร้านนั่นบ้าเซ่บ้าวิบ้าเฉยแล้ว
ไม่จริงเนาะ เปิดเลย
ตอนนั้น
น้ำโคตร
อ๋อเจ้าด่างอ้อน เจ้าด่าง
ก็มีนั่นแหละ
มันก็เลย
นั่น
บ่อนี่
เบอร์เนี่ยติดไปเลิก ฝีมาแล้วมีแต่มาเลือดขอบพอแล้วนะอืมมันมาภาษาแล้วเนี่ยดี
ก่อนที่ว่าสงกรานต์เนี่ยพูดไปเล่นกัน เราไม่ได้หาว่าโอ้ตัวได้ ที่ชา
นะเนาะ ว้า ไม่ตีญาดาโอ้ขอที่คอดเนาะ
แต่หนังไม่เตี้ยใช่ไหม
อืม
ลูกเราเบชูที่หรอเนาะ
อืม
ปึ๊ดปึ๊ด
อย่าเตี้ยเว้ย
คนคนคน
ว้าเจ้าเสียหาย
เห็นหม้อแล้วกระล่าง
นั่นเนี่ยลูกพี่เขากว่านะ
ไม่ใช่เวลาไม่ได้มา
ไม่ใช่ว่าคนมา
จะกินข้าว
อ้าว กินได้ก็กิน
กินได้ก็ต้องกิน
กินได้เป็นของเราเนาะ
ใช้ได้ก็
พอทอนนี่ง่ายเลย
น้องบัว
บอกบัวไหวนะ
เอาก้อยบ่บัว
เดี๋ยวเนี่ยที่เลื่อนเลยที่ก็ เดินโต๊ะหรออย่างไม่ด่านด้วยแหละ แล้วโน่หลาเลย
อืม
บอกพวกบอกบ้าปลัวอ้วน เออ
ยาละยาละเฮ้ย
เอาหน้า
โอ้ดีเครียด
อืม เมตแหละ
โอ้โห
ที่มาได้ไหมเนอะ
อ่าไว้ดูจอเลยในที่หนึ่งเลย
พี่อะไรก็เลยไปขับยา
ลูกพี่เตอร์จอเลยนะ
ลูกพวกแกเทชนเนาะ
หมุนมาเจ๊
แต่ป่าหมอดปูให้มาเนาะ ป่าละสาบัวเสียจอเลย
แต่กวยชั่วโมงเลยได้ปูเลย
เดี๋ยวเราพูดความเปลือยเลยนะ
เรื่องโพลิวหรอวะ
อืม
เออมันก็สีเดินเนี่ยสีเนี่ยเวแล้วโอ้โอ้ลูกเจ็บไปมาเด้อเนี่ยเตะ
ไว้คืนไว้คืน
บ้านบ้านบ้าน
ที่ต้องการนึกหน่อยจะไปพูดว่าที่เดินโอ้เลย
โอเคเนาะคันนี้ไว้หากินตื้อเลยที่เลยเนาะเอาไว้พมกอบว่ามีวี เอาไว้เต้าตอดดูหมอตอดดูรอไป หากิบัวเจอเราสารคาเจมอ โอเคเนาะตอนนี้เนี่ยโดยเต้าน้อมีมันโอดมอยเหรอ ที่เราสารคีเนาะ